อืมอัญเชิญเทวดาฟ้าดินนะลูกเนาะ อืม อืม ออกมาเทื่อละดอก ออกมาว่างหนึ่งได้เลยเด้อ อืม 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 ออกมาใหม่ อืม อืม แข็งเด้อลูก เหรียญนี่แข็งเด้อ อืม ช่วยปกปักรักษาเด้อลูกเด้อ อืมช่วยปกปักรักษาแคล้วคลาดภยันตรายเด้อ ทำว่าแข็งเด้อ แข็งลูก จ้ะ อืม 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 อืมด้วยบารมีเด้อลูกอืมดีลูกดีดี อืม ทำมาค้าขึ้นเด้อลูก ทำมาค้าขึ้นเด้อลูก
ทำมาค้าขึ้นนะครับ
อืมเขียนไว้ก็ได้เด้อลูก
จ้ะ
อืม
วันอังคารค่ะ
อืมทำมาค้าขึ้นเด้อลูก
เดี๋ยวไปทำมาค้าขึ้นนะ
ฮะ
อืม
วันอังคาร
ศึกษาคำสั่งสอน
วันจันทร์วันจันทร์นะคะ
ไม่อยากทำ
อืม
เรียน
อืมค่ะ
ไม่น่าเชื่อครับ
ดีลูกเป็นสิริมงคลนะลูก
ค่ะ
ผู้ใดบูชาไปเป็นสิริมงคลนะลูกเด้อ
ครับ
อืมเอาเลยนะ อืม
วันอังคารก่อนวันอังคาร ทำวันอังคาร อืมเขียนแล้ว
อืมอภินิหารจะเกิดขึ้นได้ลูกเด้อ
โอ้ มัน
เกี่ยวกับอภินิหารนะลูก
ทุกที
ครับ
อืมนี่แหละลูกอภินิหารจะเกิดขึ้นนะลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีลูก อืมนั่นแหละลูก พอสวดให้เลยลูกเด้อ
ครับ
แคล้วคลาดภยันตรายลูก อืมดีลูกดีลูก อืม นะลูก ด้วยบุญบารมีนะลูกเด้อ อืม เหรียญคู่บุญบารมีเด้อลูกเด้อ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดเกิดวันนี้บูชาไปได้อลูก สิเป็นคู่บารมีเจ้าของบุญบารมีเจ้าของเด้อลูกเด้อ
วัน พฤหัส จ้า
อืมสิเกี่ยวแก่กับบุญบารมีเด้อ
เป็นบารมี
จ้า
บารมีสิเกิดเด้อลูกเด้อ
จ้า
เป็นบารมีสิเกิด
ด้วยบุญบารมีลูก
จ้า
อืมถามว่าดีลูกดีเด้อลูกเด้อ
วันพฤหัสครับ
จ้า
อืมขลังกว่าเด้อลูก บารมีสูงเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืมบ้านพระราชครู บารมีสิเกิดเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืมเอาประจำวันเจ้าของลูก
ครับ
อืมดีลูกดีดีอืมคู่บุญบารมีเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืม ที่ยังนาคาอืม อืม เหรียญสีนี่อืม สิได้สร้างทางพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ
สร้างพระพุทธศาสนา
อืมสร้างทางพุทธศาสนา บารมีสิสูงเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืม ผู้ใดได้บูชาสักการะบูชาเด้อลูกเด้อเอาเหรียญไป อืม เหรียญคู่บุญบารมีคือกันลูก อืม สิได้ช่วยสร้างทางพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ
ครับ
ค้ำคูณ
ครับ
อืม ค้ำคูณเด้อลูกเด้อ อืม อืม ดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะเด้อลูกเด้อ อืม สีแห่งความโชคดีเด้อลูก
สีแห่งความโชคดี
อืม แห่งความโชคดีเด้อลูกเด้อ
ครับวันเสาร์นะครับ
สินำพาสิ่งดีๆเกิดขึ้นเด้อลูก ในครอบครัวในตัวเราเองเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืม สีแห่งความโชคดีเด้อลูกเด้อ จำไว้เด้อลูกเด้อ อืม อืม ได้แล้วลูก ได้แล้วเด้อลูกเด้อ อืม อืม ปู่อนันตนาคราชเนาะลูกเนาะ อืม มีความเชื่อมโยงเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เกี่ยวกับเหรียญเนาะ อืม ช่วยปกปักรักษาลูกหลานเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ช่วยปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้แคล้วคลาดภยันอันตรายเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืม ดีลูกดีเด้อลูกเด้อ
แคล้วคลาดภยันอันตราย คอยปกปักรักษา
อืม
ด้วยครับ
อืม ดีลูกดีแล้วลูกดีแล้วเด้อลูกเด้อ
ด้วยครับ
อืม ได้แล้วเด้อลูกเด้อ
ไม่รู้ครับ
อืม อืม ดอกไม้ใส่อันละคู่เด้อลูก
ดอกไม้อย่างละคู่
พานละคู่เด้อลูก เทียนบ่ต้องใส่
เป็น
อืม อืม
รู้ว่ากระดาษอะไรแม่น กระดาษนี้ อืมเอามา
เกี่ยวกับหมากเด้อลูก
เอามาใส่ค่ะ
บ่ได้เขียนวันเกิดเขียนบ่ทัน
เอาเท่านั้นล่ะ อืมเอาเท่านั้น ออกซะก่อนค่อยเฮ็ดใหม่
เอาไม้พร้าวหมากมาเด้อลูก
ประจำวันเกิดเด้อค่ะเด้อ
เอามาวางเด้อ
ก็สิลงให้เที่ยหนึ่ง
แคป จ้าเดี๋ยวเราสิลงให้อีกเทื่อจ้าเอาคร่าวๆไปก่อนเนาะ
อืม
แคปไปเด้อจ้าเด้อ แคปหน้าจอไว้จ้าแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เอามาใส่
เขาเขียน กินแล้วว่า
<laughs> เหรียญประจำวันเกิดเด้อค่ะเด้อ
ให้ลูกหลานแต่งขันคารวะเด้อลูก คารวะก่อนลูก แต่งขันห้า แต่งเข้ามาทุกคนเด้อลูกมาคารวะลูก ใช้ค่ายพร้อมเด้อลูก
ครับผม เจ็ดแปด
ที่แปดปี แล้วลงสีหน้า
อืม
โอเค
โอเค
ครับ
อืม อืม อยากเข้าไป
ไปไกลๆไปไกล
อืม อยากเฮ็ด ถามว่าวาสนาบ่ดีเด้อลูก บุญมีแต่กรรมบังเนาะเนาะ บุญมีแต่กรรมบังนะลูกเด้อ อืม อืมบุญมีเขาเอิ้นว่าบุญมีลูกแต่มีกรรมบังนะลูกเด้อ มีมารมาผจญนะลูก อืม ถ้าเราออกจากมารได้ดีเด้อลูกเด้อ บารมีก็สิเกิดลูก บารมีเก่าก็ยังมีเด้อลูกเด้อ เพียงแต่เราปฏิบัติเอาลูก จั่งสิได้พ้อเด้อลูกเด้อ อืม ต้องปฏิบัติเด้อลูกเด้อปฏิบัติตัว อืม อืมต้องเอาชนะมารให้ได้นะลูก เอาชนะมารเด้อลูกเด้อ อืม
ปาที่โทมาเหลืองอารามตา สวยงามอารามตา มีวันอาทิตย์ มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ มาหลาย มาหลายคนหลายเกิด วันที่แปดค่ะไม่วันที่แปดค่ะไม่วันที่แปดค่ะไม่ วันที่แปดเข้าไป เข้า วันที่แปดเข้าหลังเออผู้ใดกับแขนไหน เรียนที่แปดผู้ใดกับแขนไหน ว่าเกี่ยวกับบ้าน เราต้อง อันที่หนึ่งเกี่ยวกับบ้าน สีชมสีแดงสีแขวสีเขียวสีหวานบ้านเนี่ยสีหวาน
สีหวาน
สีหวานหวานเอาไหม
วันวัน
เอา เอาหายไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานนะลูกเออ
ครับ
เออจังเล่ากันจังว่ากันเอาเท่านี้ละเท่านี้
จ้า
ครับ
จังว่าที่เฉือดหายไหมล่ะ
ครับ
ปูที่ผาขาวเฉือดเนี่ย
จ้า เฮ็ดไปแจงแนวอยู่ได้กินมัน
ครับ
เอาไปแดง
ปู
ครับผม
เอา
สาธุสาธุ
เนาะ สีม่วง
สีม่วงวันเสาร์
อืมอันนี้ อันนี้สีฟ้าบ่ สีฟ้าเนาะนี่เนาะ
สีฟ้าโอ้ยลง
สีฟ้า อันนี้สีเขียว อันนี้คือสีเขียวเด้อนี่ สีเขียวอยากสวยงามเลยค่ะนาคเกี่ยวเขาเรียกว่านาคเกี่ยว
สีเขียว
อืมสรรพคุณเพิ่น
บูชาไปแล้ว บูชาไปแล้วแคล้วคลาดภยันอันตรายค่ะ
อืม เออผู้เป็นผู้บวกเนาะบัดนี้สีหยังอันนี้สีหยังก่อนเนี่ย สีแดง
วันอาทิตย์สีแดง
อืมสีแดงเลยค่ะนี่เด้อสีแดงค่ะ
วันอาทิตย์สีแดง
ปู่อนันตนคราชมีความเชื่อมโยงจ้ะ ช่วยปกปักรักษาแคล้วคลาดภยันอันตรายค่ะ
อืม ค่ะนะคะ
สีแดง
งามเนาะสีแดงนะคะสวย
วันจันทร์สีเหลืองสำหรับผู้เกิดวันจันทร์นะจ้าสีเหลืองค่ะ
อืม อืมสีเหลืองมีหมดทุกสีล่ะ
จ้ะสีเหลืองนี่ ช่วยปกป้องรักษาแคล้วคลาดภยันอันตราย
อันนี้สีเหลืองแม่นบ่นี่
วันอังคาร
มีทุกสี
สีชมพ
ค่ะ
ู
มีสีชมพูค่ะ อ่านสรรพคุณให้เพิ่นฟังเพราะว่าปู่เราบอกแล้วเนาะนี่เนาะ
อันนี้จะทำมาค้าขึ้นนะคะ เป็นสิริมงคล
เอาเอาสักสักอันนั้นไหมหอม
คือวันอังคารค่ะ วันอังคาร
หึเอาสีใด
เหรียญเหรียญเดียวเหรียญเดียว
ยันไหนก็ได้บ่อ้าวเจี๊ยบเอาไป
ค่ะเหรียญไหนก็ได้ค่ะ ค่ะ
อืม สีสี
สีวันพุธสี
ส้ม
สีแสด
สีแสดวันพฤหัส
สี
ค่ะ
แม่นาคใหญ่ต่อเลยค่ะ
อืม
ด้วยบุญบารมี เหรียญคู่บารมีจ้ะ ใครบูชาไปแล้วดี ขลังจ้ะ บารมีสูง
อืม
วันพฤหัสเด้อจ้ะเด้อ
วันพฤหัสสีแสดค่ะ
สีแสดนี่เด้เนาะสีแสด
ค่ะ นี่แหละค่ะ สีแสด
อืม
คู่บุญคู่บารมีจ้ะ
เป็นเหรียญคู่บุญคู่บารม
ค่ะมีสีใดบัดนี้
ีปู่ว่า
แม่แม่
อืมวันพฤหัสสีแสด
สี
เออ สีแสดคือกัน
สี สีฟ้าบ่สีฟ้าเหลือสีฟ้าค่ะแม่ครู
สีแสด เหลือสี สีฟ้าเนาะอันนี้
จ้า
อันนี้คือสีฟ้าเด้อค่ะเด้อ
สีฟ้าคือจะได้สร้างทางพระพุทธศาสนา บารมีสูงค้ำคูณเด้อค่ะเด้อ
อืม
บารมีสูงค้ำคูณ
อืมอันนี้คือสีฟ้า
เราจะมีอีกสีหนึ่งมันบ่ค่ะแม่ครู
ค่ะสี
ค่ะอันนี้คือสี
สีม่วงจ้ะ
บ่
สีหยังน้อ
ผ่านไปแล้วค่ะอันนี้คือ
ม่วง
เนี่ยเหรียญเหรียญที่แปดเพราะว่ามันมีเจ็ดสีแม่นบ่อันนี้คือจั่งบูชาได้หมดค่ะ บูชาได้หมดซุคนวันใดก็ได้นะใส่ได้นาคเกี้ยวค่ะ เป็นเหรียญทองแดงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพียงเจ็ดร้อยเหรียญ <laughs> เขาเจ้าก็สั่งจองมาหลายอยู่
ค่ะ ราคาบูชานี่เท่าใดคะแม่ครู
ค่าบูชาเพิ่นก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็อันนี้บ่จำกัดวันเด้อค่ะเด้อบ่จำกัดวัน ใช้ได้หมดวันใดก็ได้
ค่ะ
สีทองแดง สีทองแดง นี่มันสี สีหยังสีชมพูว่ะ
ค่ะสีชมพู
อันนี้สีชมพูเด้อนี่ค่ะเด้อ
หวานแหวว หวานไปเลย
สีหวานแหวว อืม จักหน่อยหาผ้าขาวให้ปู่บัด